안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงลิซ่ากับ Rockstar รูปแรกนะครับเป็นแบบทางการเลยลิซ่าลงเรียบร้อยแล้วใน IG ส่วนตัวของลิซ่าเองตามที่ทุกคนคาดกันเลยนะครับนี่คือวันอาทิตย์พอดีวันดีวันเลิศที่ลิซ่าเนี่ยจะลงแบบว่าเกี่ยวกับการโซโล่ครั้งที่2เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกวันพฤหัสกันเลยวันนี้ก็มาแล้วเรียบร้อยใน IG ของลิซ่าเองนะครับโพสต์ลงแล้วก็แชร์ในสตอรี่ต่อเผยให้เห็นลุคของความเป็น rockstar จริงๆนี่แหละคือมันสะใจมากเลยนะครับหลายๆคนบอกว่าไม่เคยเห็นลิซ่าในลุคนี้มาก่อนพอเห็นแล้วต้องตะโกนต้องกรี๊ดบางคนเนี่ยคือแบบนั่งไม่อยู่ต้องกระโดดลุกขึ้นมาเลยเพราะมันปังมันจึ้งทำถึงที่สุดบอสลิซ่าของเรานะครับกลับมาอีกครั้งในฐานะของลิซ่าลาลิสาสาวสุดปังนะครับเป็น rockstar ที่แท้ true ทั้งผมที่มีการตัดซอยๆแบบเก๋มากทรงนี้เราเชื่อว่าเดี๋ยวเนี่ยคนแห่ตัดตามกันแน่นอนแว่นตานะครับที่เกินเรื่องไปมากแฟชั่นสุดๆนำแฟชั่นของจริงและก็ต่างหูนะครับระยงระยางไปด้วยความเก๋สร้อยคอร็อกสุดใจมีการติดฟันเป็นรูปดาวด้วยทุกอย่างคือมาดีมากนี่ขนาดรูปแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเรายังไม่ได้เห็นเสื้อผ้ารองเท้าหรือว่า accessory อื่นๆที่ลิซ่าใส่ประดับอยู่บนร่างกายนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างรูปต่อไปต้องมาแล้วไหมลิซ่าจะลงอีกทีวันนี้เลยหรือว่าวันไหนรอติดตามกันนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้รูปแรกลุคแรกของลิซ่า pop star ถูกเปิดมาแล้วเรียบร้อยโดยลิซ่าเองนะครับบอสของเราลงเองดำเนินการเองแบบเร็วมากๆนี่แหละคือลิซ่ากับการเตรียมการโซโล่ที่2มาเป็นอย่างดีทุกอย่างเป๊ะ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 แล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนดีที่สุดนะครับแบบนี้ถูกใจแฟนๆมากๆเลยใครชอบลิซ่าในลุคนี้กันบ้างเป็นยังไงให้คะแนนเท่าไหร่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันมาแล้วมารอดูกันดีกว่าว่าลิซ่าจะมาต่อในลุคไหนจะเป็นลุคเดิมแบบเต็มตัวหรือจะฉีกลุคไปที่อื่นแบบอื่นอีกรอติดตามกันแต่ที่แน่ๆตอนนี้ลิซ่าของเรานั้นออกจาก K-pop ไปแล้วนะครับสู่ global แบบเต็มตัวเป็น The Global Pop Star ตามที่สื่อใหญ่เนี่ยเขาบอกไว้เลยนี่แหละคือยังไม่เคยเห็นที่ไหนใน K-pop มากันแน่นอนนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ